นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นมหาพลานุภาพที่ดีที่สุดพึงจำไว้ งานสร้างพระ หลวงพ่อโตโคตมะ องค์นี้นี่นะ ถวายเป็นพุทธบูชา ขอเชิญชวน น้องพี่สร้างพระกันเถิดนา เชิญชวนเข้ามา ร่วมสร้างคุณงามความดี จุดธูปเทียน ตั้งสัจจะหน้าองค์พระ พึงเสียสละ ในทรัพย์สร้างบุญในครั้งนี้ จะได้กุศล ผลบุญอีกทั้งบารมี ให้ท่านโชคดี สุขีที่ได้มาวัดวา เชิญชวนน้องพี่ มาร่วมกันสร้างผลบุญ ช่วยกันค้ำจุน บำรุงพระพุทธศาสนา สร้างพระองค์ใหญ่19 เมตรให้งามตา ถวายเป็นพุทธบูชา พี่จะรีบเข้ามาทำ พระโคตมะ หน้าตักกว้าง19 เมตร คือขอบเขตเศษ59ที่ได้ทำ เป็นมนุษย์ สุดประเสริฐอย่าถลำรีบมาทำมาสร้างพระใหญ่กันเถิดเรา เชิญชวนน้องพี่ มาร่วมกันสร้างผลบุญ ช่วยกันค้ำจุน บำรุงพระพุทธศาสนา สร้างพระองค์ใหญ่ 19 เมตรให้งามตา ถวายเป็นพุทธบูชา พี่จะรีบเข้ามาทำ พระโคตมะ หน้าตักกว้าง 19 เมตร คือขอบเขตเศษ 59 ที่ได้ทำ เป็นมนุษย์ สุดประเสริฐยาถลำ รีบมาทำมาสร้างพระใหญ่กันเถิดเรา
ครับมาเนาะครับผมเนาะ ครับสาธุอนุโมทนาเด้อบ้านน้องย่าเนาะครับเนาะ อำเภอสิรินธรเนาะคุณแม่เนาะ อำเภอเดชอุดม
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลาย ขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีธรรมยศ ท่านเจ้าคุณพระราชธรรมโกศล เจ้าอาวาสวัด พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ท่านได้เดินทางมาร่วมในพิธี ถึงบริเวณพิธีการแล้ว พระคุณเจ้า เจ้าหน้าที่ประจำจุดก็ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มชุดที่หนึ่งสามยก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นมหาพลานุภาพที่ดีที่สุดพึงจำไว้ งานสร้างพระ หลวงพ่อโตโคตมะ องค์นี้นะ
มโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวาน
แม่น้ำชุ่มเย็นดี ซึ่งเหมาะแก่การที่ท่านผู้ที่ปรารถนาในการประพฤติปฏิบัติธรรม จะมาเสาะแแสวงหาสถานที่อันสงบแม้เช่นนี้ ในอาณาบริเวณรอบนี้ ก็ยังมี หญ้าธรรมจักร ซึ่งเป็นรูปเหมือนกงจักรเกิดขึ้นมากมายในฤดูหนาวนั้นก็จะมี ดอกไม้ มีสีสันต่างๆเกิดขึ้นตามซึ่งในภูพระลานแห่งนี้ อาตมาภาพ พร้อมด้วยสาธุชน ได้ร่วมกันสร้างพระเจ้าใหญ่ศรีสุริยโคตมะขึ้น ซึ่งสถานที่นี้เป็นที่เหมาะมากสำหรับการอุบัติขึ้นแห่ง พระพุทธปฏิมากรองค์ใหญ่ ชื่อว่าพระเจ้าใหญ่ศรีสุริยโคตมะ คำว่าพระเจ้าใหญ่ศรีสุริยโคตมะนี้ มีด้วยกัน3ประโยค3ประโยคด้วยกัน ซึ่งท่านควรที่จะทำความเข้าใจดังนี้ คำว่าพระศรีสุริยโคตมะ ซึ่งในภูพระลานแห่งนี้เป็นที่สูงเด่น มีสง่า ควรแก่การอุบัติขึ้นของ พระพุทธปฏิมากร อาตมาภาพจึงได้ นำพาบรรดาศิษยานุศิษย์พร้อมด้วย คณะผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้สร้างพระเจ้าใหญ่ศรีสุริยโคตมะ ซึ่งมีหน้าตักกว้าง 19 เมตรขึ้น และได้วางศิลาฤกษ์ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2553 วันนี้ ในวันนี้ก็ได้ทำการยกเสาเอก อีกวาระหนึ่ง และในวันนี้ ท่านทั้งหลาย ก็มีพระอาทิตย์ทรงกลดปรากฏขึ้น ด้วย เพราะฉะนั้นอาตมาภาพจึงขอ คำว่าสุริยะ แปลว่า พลังแห่งแสงสว่างซึ่งเป็นธาตุบริสุทธิ์ ของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นคำว่าพระศรีสุริยโคตมะนี้ จึงมีความยิ่งใหญ่ มีความ เอกอุมีความเป็นเลิศ อาตมาภาพ จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มาดูอันหนึ่งสถานที่ตั้งแห่งพระศรีสุริยโคตมะนี้มีสภาพเป็นรูป เหมือนหลังเต่า มันเป็นเนินหลังเต่ามีที่อันร่มรื่น สวยงาม มีพลานหินแล้วก็มีป่าไม้มีแม่น้ำเหมาะสำหรับการเป็นอยู่ ของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรตลอดถึงการประพฤติปฏิบัติธรรม ขอกุศลผลบุญที่บรรดา อาตมาและบรรดา ท่านทั้งหลาย ท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้สร้างสมอบรมร่วมกันมา ขอบารมีแห่งเทพเทวดาพุทธศาสนา ขอบารมีแห่ง พระพุทธ เจ้า เจ้า พระเจ้าพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมและพระสงฆ์เจ้าทั้งหลายจงคุ้มครอง ศรัทธาสาธุชน ให้มีความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นมหาพลานุภาพที่ดีที่สุดพึงจำไว้ งานสร้างพระ หลวงพ่อโตโคตมะ องค์นี้นี่นะ ถวายเป็นพุทธบูชา